เอาละสักครู่ อ่าเพลงเพลงเบาลงนิดนึงเพลงครับ เพลงเบาลงอีกครับ เบาเสียงเพลงหน่อยครับเบาเสียงเพลงนิดนึง โอเค ฝั่งซ้ายปล่อยยากหน่อยนะครับ น้ำแรงหนูว่า
เขาลงไปสองลำแล้วเลย
เออสองลำละเขา
มองเห็นลำเดียว
เห็นลำเดียวลำนี้จะไม่เห็นมันบัง
เออ
มันบัง ทาง ภาคไอ้แดงเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นหรอก ดูน้ำมันหมุนน่ะ ดูน้ำมันหมุนเนาะน่ากลัวเนาะ
อืม
ตกลงไปดูดลงไปเลยเนี่ย
เออน่ากลัว
มันหมุน ไม่ต้องหวังเลยตกไปอ่ะตะกายขึ้นยากเลย <laughs> อ้าวอ้าวนั่นเห็นหน้ามันหัวโผล่มาหน่อยแหละ อะ ทางฝ่ายแดงเนี่ยฝ่ายแดงเราจะเห็นหัวโผล่มานิดหนึ่ง
ครับ
โอ้ ดูน้องเรือห้องห้อง
มาแล้วครับ
ดูหัวปืนมาพี่เจ้าถอยไปสามร้อยสิบหกเริ่มนั่งรถตัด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 เข้ามาที่นาวาโน่นนั่นเป็นเฮแสงสีแดงเฮแสงสีแดงยาว
มาแล้วครับ สาวน้อยสุภาพร สาวน้อยสุภาพร
ดูว่าสาวน้อยที่มาของกันที่ตลาดนาวากันอยู่ตรงนี้ตาโขตาขตาโขตาไหนตาโขตาตาโขตาที่ตลาดนาวา ที่อะไรที่อะไร
เอ่อเทศธนนนท์นะครับธนะ
เอาละครับไม่มีปัญหาแต่อย่างไรครับ กรรมการที่สมเกียรติราชาตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับสาวน้อยสุภาพรเป็นฝ่ายชนะ
สาวน้อยสุภาพร
สาวน้อยสุภาพรเป็นฝ่ายชนะ
หงเรือกัน เชือกเชือกเชือก ระวังกิ่งไม้มันไปอีกนะไอ้หนู เออ กิ่งไม้ได้หนูกิ่งไม้นี่มันกิ่งไม้แห้งนะ ทำเวลาหน่อยเออ ทำเวลาหน่อย มันหนักเออ วางกิ่งไม้น่าจะไปมันโต้อยู่ ไวๆเข้าวางกิ่งไม้มันจะไปอีก เออกิ่งไม้มันจะไปอีกอะ กิ่งมันผุไงไปไว้เชือกนะนะกิ่งไม้มันผุด้วย เออถือกิ่งเชือกไปก่อนเออ ได้เอ้ยใครโหนอีกคนหนึ่งล่ะ โอ้โหช้าจังเลยคนช่วยก็ช้าจังเลยเนาะ เออหลายคนเนี่ยกิ่งไม้สองกิ่งนี่แหละสำคัญมากเลย ก็กิ่งไม้มันผุไงอย่าอย่ารัดคอนะ อย่ารัดคอตัวเองนะ จะได้เหรอ กิ่งไม้มันนี้เลยนะงงเงียนเงียนเลยนะ ค่อยไปทีละคนครับไปทีละคน เออ ไปทีละคนสองคนเชือกขาดยุ่งอีกเอาละครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ ใจเสียหมดเลยเนี่ยมือเรายังสั่นตามเลย
แล้วกู้ภัยก็ไปมาแล้ว
มันแรงอ่ะน้ำแรงมากเลยอ่ะ
แรงมากแรงมาก
ยุติหรือเปล่าโรงงานเนี่ย ครบไหมเช็คดีๆเด้อ ตอนใต้ลอดใต้สะพานด้วยนะ เรือคว่ำครับเรือคว่ำ ในสะพานเราคนเยอะปลอดภัยกันหรือเปล่าเนี่ย คนนี้มีสติดีมากคนเดียวไม่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยหนัก ถ้าสองคนเมื่อกี้น่าเป็นห่วงมากเลยขอนไม้นี่อันตรายเลย โอ้โหเชี่ยวนะหนูน้ำข้างล่างนะ ถ้าน้ำนิ่งๆเพราะว่าน้ำมันแรงนะน้ำอย่างเงี้ย ครบไหมเช็คดูดี เอาโอ้โชคดีครับโชคดีใจเย็นเย็น ตรงนั้นพ้นหมดแล้วนะโอ้โห ดีมากิ่งมีกิ่งไม้เนี่ยมาเกาะนะเนี่ย หายไปเลยก็ไปนู่นแหละ
สองลำอะเนาะ
สองลำ
ไปยาวแล้วไม่มีที่ขวางเรือมันเรือขวางไม่ได้แล้วลูดไปได้หมดอ่ะมันบิดตัวนอกจากที่ขวาง
ต้อง ต้องแจ้งทางหน่วยใต้แล้วแหละ แม่น้ำนี่หน่วย
เรือมันหายเพราะมัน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 จมมันตรงแรกอ่ะ
เหรอ โอ้โหถ้าหายงานเข้าเลยอ่ะ
เพราะว่ามันโดนเสื้อผมโยนใส่ก็ใส่ไม่ได้หรอกอยู่ในน้ำนี่ไปใส่
ใส่ไม่ได้นะ
อยู่ในน้ำมันเนาะ ใส่โมได้ไปใส่เสื้อก็น้ำก็ล่ามไปอีก